没想到这么快就。
ก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวตัวอย่างสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ ยี่สิบเก้า นะครับซึ่งจากเรื่องราวในตอนที่แล้วการแข่งขันแบบชุลมุนก็ได้จบลงและก็ได้ผู้ชนะทั้งเจ็ดซึ่งหลังจากที่จบการแข่งขันแล้วผู้อาวุโสก็ได้เล่าให้ฟังถึงเหตุผลที่ทำการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ขึ้นทั้งเจ็ดคนที่ได้รู้ถึงเหตุผลก็ต่างพากันตกใจที่พวกเขานั้นก็จะได้เป็นตัวสำรองของกลุ่มเจ็ดประหลาดสื่อไหลเค่อรุ่นปัจจุบันและจากนั้นผู้อาวุโสเซียนก็ได้ใช้พลังตรวจสอบไปที่ร่างกายของหัวอี้ฮาวเพราะเขานั้นก็ได้สงสัยว่าจากวงแหวนสิบปีที่หัวอี้ฮาวนั้นใช้พลังออกมามันนั้นสามารถช่วยเหลือและโจมตีในคราวเดียวได้และมันก็เกินความสามารถของวงแหวนสิบปีไปแล้วแต่หัวอี้ห่าวก็ให้คำตอบไปว่าเขานั้นได้ใช้ทักษะร่วมกับเนตรปีศาจสีม่วงของสำนักถังจึงทำให้ผู้อาวุโสเซียนนั้นเชื่ออย่างสนิทและต่อมาผู้อาวุโสเซียนก็พาทีมของตัวสำรองนั้นไปหาทีมตัวจริงของกลุ่มเจ็ดประหลาดสื่อไหลเค่อรุ่นปัจจุบันเพื่อที่จะทำการต่อสู้แบบผสมให้คุ้นเคยกันนะครับและทีมสำรองก็ต้องตกตะลึงเพราะทีมตัวจริงนั้นมีอายุไม่เกินยี่สิบปีแต่กลับมีผู้ที่อยู่ระดับสูงสุดถึงหกสิบเจ็ดจากนั้นผู้อาวุโสก็ได้ให้แบ่งออกเป็นทีมซึ่งไต้เหยาเหิงและหมาเสี่ยวเถาก็เป็นหัวหน้าทีมของแต่ละทีมนะครับแล้วเรื่องราวในตัวอย่างตอนที่ ยี่สิบเก้า จะเป็นอย่างไรนั้นสามารถรับชมรีวิวในตอนนี้ได้เลยครับ เปิดมาที่ฉากแรกก็จะเป็นฉากที่ดูเหมือนว่าทางรุ่นพี่ฝ่ายในอย่างศิษย์พี่หลินลั่วเฉินกำลังจะเปิดใช้งานธาตุของวิญญาณยุทธของนางนะครับซึ่งวิญญาณยุทธของนางก็เป็นน้ำแข็งแต่ก็ไม่ได้เป็นน้ำแข็งขั้นสุดในฉากนี้ก็จะเห็นได้ว่าจะมีเสียงของหมาเสี่ยวเถากล่าวขึ้นว่าหัวอี้ห่าวเจ้าสะกดหลินลั่วเฉินเอาไว้ซึ่งทางหมาเสี่ยวเถานางก็แพ้ทางหลินลั่วเฉินนะครับเพราะนางนั้นเป็นธาตุไฟหมาเสี่ยวเถาจึงวางแผนในตอนที่แล้วว่าจะให้หัวอี้ห่าวนั้นเป็นคนจัดการหลินลั่วเฉินแต่นางนั้นก็ไม่ได้บอกหัวอี้ห่าวไว้นางนั้นบอกหัวอี้ห่าวไว้แค่ว่าหัวอี้ห่าวนั้นอาจจะเป็นจุดสำคัญของเกมนี้และต่อมาก็จะมีฉากที่หัวอี้ห่าวนั้นได้กล่าวกลับไปว่าเขานั้นเป็นแค่วิญญาจารย์จะไปสะกดราชาวิญญาณได้อย่างไรอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่าธาตุของวิญญาณยุทธของหลินลั่วเฉินนั้นคือน้ำแข็งแน่นอนว่าหัวอี้ห่าวก็ถือครองวิญญาณยุทธน้ำแข็งขั้นสุดอยู่ซึ่งหากอ้างอิงตามนิยายแล้วในฉากนี้คาดว่าคนดูอย่างเราก็อาจจะได้เห็นความอลังการของวิญญาณยุทธที่สองของหัวอี้ห่าวนะครับที่เขานั้นก็จะได้ใช้ออกมาเพื่อที่จะระงับวิญญาณยุทธของหลินลั่วเฉินถึงแม้ว่าระดับฝึกฝนของหัวอี้ห่าวนั้นจะอยู่แค่ระดับที่ ยี่สิบเจ็ด กับหลินลั่วเฉินนั้นอยู่ที่ระดับที่ ห้าสิบห้า มันก็ไม่ได้มีผลเลยนะครับเพราะวิญญาณยุทธที่สองของหัวอี้ห่าวคือจักรพรรดิน้ำแข็งแมงป่องมรกตหนึ่งในสามราชันของแดนเหนือสุดนะครับซึ่งจักรพรรดิน้ำแข็งแมงป่องมรกตจะใช้น้ำแข็งของหลินลั่วเฉินเองฆ่าหลินลั่วเฉินก็ย่อมได้แล้วในฉากนี้จะสร้างความตกตะลึงให้กับรุ่นพี่ทั้งเจ็ดประหลาดได้มากน้อยเพียงใดคนดูอย่างเราก็ต้องอาจจะต้องไปลุ้นกันอีกทีในตัวเต็มนะครับ ฉากต่อมาก็จะเป็นฉากที่ดูเหมือนว่าศิษย์พี่ฝ่ายในที่มีนามว่าเหยาห้าวเซียนซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าในฉากนี้ศิษย์พี่เหยาห้าวเซียนก็จะได้ใช้วิญญาณยุทธของเขานั้นออกมานะครับและก็ดูเหมือนว่าวิญญาณยุทธของเขานั้นก็จะเป็นประเภทวิญญาณยุทธสัตว์แต่เป็นสัตว์อะไรนั้นส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยจะมั่นใจนะครับจากขนาดที่ได้เห็นในฉากนี้มันก็มีขนาดใหญ่เอามากๆซึ่งเหยาห้าวเซียนนั้นก็เป็นวิญญาจารย์สายควบคุมและเหยาห้าวเซียนนั้นจะดุดันแค่ไหนเราอาจจะต้องไปดูกันอีกทีในตัวเต็มแน่นอนว่าเป็นถึงเจ็ดประหลาดสื่อไหลเค่อรุ่นปัจจุบันเขาต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ฉากต่อมาก็จะเป็นฉากของรุ่นพี่อีกคนที่มีนามว่ากงหยางมู่นะครับซึ่งรุ่นพี่เจ็ดประหลาดสื่อไหลเคอร์คนนี้วิญญาณยุทธของเขาก็จะดูคล้ายๆมังกรสายลุงนะครับและเขานั้นก็ได้เป็นสายช่วยเหลือที่อยู่ระดับที่ห้าสิบเก้าและลักษณะของพลังก็จะเหมือนกับหอแก้วเจ็ดสมบัตินะครับแต่มันก็จะเพิ่มความสามารถน้อยกว่าหอแก้วเจ็ดสมบัติเวลาใช้ไปยังผู้อื่นที่อยู่ในทีมก็จะมีแสงสายลุงตกมายังคนคนนั้นเหมือนหอแก้วเจ็ดสมบัตินะครับและก็มีรุ่นพี่อีกคนที่ปรากฏออกมาในฉากนี้นะครับซึ่งก็มีนามว่าเฉินจื่อเฟิงและวิญญาณยุทธก็เป็นประเภทอาวุธซึ่งก็เป็นดาบยาวสีแดงและการอัญเชิญดาบยาวสีแดงของเฉินจื่อเฟิงออกมาแต่ละครั้งก็จะเต็มไปด้วยกลิ่นอายของเลือดและซากศพมากมายนะครับพร้อมกับหลังจากที่อัญเชิญอาวุธที่เป็นดาบแดงเลือดออกมาแล้ววงแหวนทั้งห้าของเฉินจื่อเฟิงก็จะไม่ได้อยู่รอบตัวของเฉินจื่อเฟิงอีกต่อไปนะครับแต่ก็จะมาอยู่รอบดาบของเขาแทนซึ่งวิญญาณยุทธของเฉินจื่อเฟิงนั้นก็จะถูกเรียกว่าดาบล่าวิญญาณนะครับและรุ่นพี่อีกคนก็คือซีซีระดับราชาวิญญาณสายโจมตีว่องไววิญญาณยุทธประเภทสายฟ้าซึ่งจากตอนที่แล้วหมาเสี่ยวเถาก็ได้มอบหมายให้นางนั้นไปกับเป้เป้ยเพื่อจัดการกับเฉินจื่อเฟิงที่ใช้วิญญาณยุทธดาบล่าวิญญาณในฉากนี้เป้เป้ยและซีซีจึงได้ทำการเข้าโจมตีเฉินจื่อเฟิงพร้อมกันนะครับและฉากต่อมาก็จะเป็นฉากที่หัวอี้ห่าวหวังตงและช่ายโถลุมโจมตีไปยังใต้เหย่าเหิงนะครับซึ่งมันก็แทบจะทำอะไรเขาไม่ได้เลยแน่นอนว่าระดับการฝึกฝนนั้นมันอยู่ห่างกันเกินไปนะครับพร้อมกับก็ได้มีฉากเหตุการณ์ที่ใต้เหย่าเหิงนั้นเข้าอัดกับหมาเสี่ยวเถาซึ่งเป้าหมายจริงๆในการจัดการในครั้งนี้ของใต้เหย่าเหิงก็คือจัดการหมาเสี่ยวเถานะครับทางด้านหมาเสี่ยวเถาเองเป้าหมายจริงๆของเขาก็คือใต้เหย่าเหิงเช่นเดียวกันแต่ถ้าหากอ้างอิงตามนิยายแล้วใต้เหย่าเหิงก็จะได้แสดงการฝึกฝนอันแข็งแกร่งของเขาออกมาโดยที่มีรัศมีพลังนั้นต่างจากใต้หัวปินผู้เป็นน้องชายเป็นอย่างมากซึ่งระหว่างการต่อสู้ใต้เหยาเหิงก็ได้เปิดใช้งานทักษะออกมาพร้อมกันถึงสามทักษะซึ่งก็คือทักษะที่หนึ่ง สาม และห้าและสามทักษะนี้ก็เป็นทักษะเสริมความแข็งแกร่งทั้งหมดแล้วใต้เหยาเหิงจะโหดแค่ไหนคนดูอย่างเราก็ต้องไปติดตามตัวเต็มกันอีกทีนะครับ และฉากสุดท้ายในตัวอย่างตอนที่ ยี่สิบเก้า นะครับซึ่งในฉากนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์หลังจากที่จบการแข่งขันแบบกระชับมิตรแล้วและในฉากนี้ก็ได้มีเสียงของผู้อาวุโสเซียนกล่าวขึ้นว่าต่อจากนี้หากยังเป็นการต่อสู้เหมือนเดิมก็คงจะไม่สนุกแล้วสิซึ่งจากคำพูดของผู้อาวุโสเซียนหากดูข้อมูลจากทางนิยายแล้วผู้อาวุโสเซียนก็จะให้ทั้งสองทีมและสลับคนกันนะครับและเริ่มต้นสู้กันรอบที่สองแล้วเรื่องราวการต่อสู้จะสนุกเพียงใดทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะบ้างคนดูอย่างเราก็ต้องไปติดตามความสนุกกันอีกทีในวันเสาร์ที่จะมาถึงนี้ทาง Wetv นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวอย่างสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ ยี่สิบเก้า นะครับซึ่งในตัวเต็มตอนที่ ยี่สิบเก้า ผมขอแอบกระซิบเลยนะครับว่าการต่อสู้มันจะมันเอามากๆเลยทุกคนนี่ใส่เต็มไม่มียั้งมือนะครับและสำหรับคลิปนี้ต้องขออภัยหากเนื้อหาในการรีวิวในตอนนี้มีสปอยเนื้อหาในอนิเมะซึ่งตัวกับผมเองก็อาจจะนำข้อมูลจากทางนิยายมาอ้างอิงเพื่อที่จะเพิ่มรายละเอียดในการรีวิวในตอนนี้อยู่บ้างสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ